เขาได้เล่นได้สัมผัสพื้นหญ้าได้หัดเดิน
ครับ เอาละครับพี่เอกครับตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยคุณผู้ชมครับแต่ว่าเราต้องทำงานของเราต่อนะครับเพื่อจะได้ให้น้องๆเนี่ยเขาได้มีพื้นที่ดีๆกับการพัฒนาการนะครับตอนนี้เรื่องของของเล่นเนี่ยมันเพียงพอกับน้องๆไหมฮะ
อ๋อของเล่นเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลย เพราะว่าสภาพของของเล่นอย่างที่อิคคิวเห็นเนี่ยก็คือว่ามันหักมันค่อนข้างจะเป็นอันตรายสำหรับน้องเขาแล้ว
มันหักมันพังเยอะนะฮะ ครับ มีเรื่องของของเล่นของพื้นที่ต้องเปลี่ยนแล้วมีอะไรไหมครับ
ก็เราจะขอในเรื่องของกระบะทรายเพราะว่ากระบะทรายเนี่ยช่วยส่งเสริมในเรื่องของจินตนาการของน้อง
ครับ ได้มาปั้นมาอะไรใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะใช่ค่ะ แล้วอีกจุดหนึ่งที่น่าจะต้องมีการทำขึ้นมาใหม่ก็คือรั้วค่ะเพราะว่าสนามเดิมเนี่ยเราไม่ได้ทำรั้วเอาไว้ปรากฏว่ามันก็จะมีพวกสัตว์เลื้อยคลานมีสุนัขมีอะไรเนี่ยเข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้และช่วงหลังเนี่ยรถเข้ามาใช้พื้นที่แขกเข้ามาเยี่ยมเยียนน้องมากขึ้น
ฮะ ครับ ครับ
ก็มีการขยายพื้นที่ของ
ลานจอดรถ
ลานจอดรถออกมา ถ้ามีรั้วเนี่ยก็จะช่วยดูแลน้องในเรื่องของความปลอดภัยจากรถได้มากขึ้นนะคะ
ครับผมเพราะบางทีน้องวิ่งไปแล้วไม่เห็นนะฮะก็อันตรายเหมือนกันนะครับก็หลักๆของพื้นที่นี้นะครับก็จะมีนะครับเรื่องของกระบะทรายปรับพื้นนะครับแล้วก็ของเล่นนี่เราอาจจะมาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับรวมทั้งทำรั้วด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบนี้วันนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปนะครับออกแบบให้เต็มที่เลยนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่เอ๋มากนะครับขอบคุณครับแต่ผมขอรบกวนนะครับเดี๋ยวจะขอวัดพื้นที่อยู่อีกแป๊บหนึ่งแล้วก็วัดห้องข้างบนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ได้ค่ะยินดีเลยค่ะค่ะ
ขอบคุณพี่เอ๋นะครับ
โอ้โหต้องขอชื่นชม อิคคิวจริงๆนะครับเนี่ยงานนี้เนี่ยเต็มที่จริงๆอิคคิว
ค่ะ เรียกว่าสปิริตแรงกล้านี้ได้บุญใหญ่เลยนะคะ
ใช่ถูกแล้ว
ดีครับเพราะเห็นเด็กๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะช่วยจริงๆนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
ครับ
ไปนี่เด็กๆนี่อยู่กันแบบว่ายังไม่ถูกสุขลักษณะเท่าไหร่นะครับ
อ๋อแล้วอายุประมาณเท่าไหร่คะ
ก็เริ่มตั้งแต่เด็กๆเลยฮะเด็กๆแบบยังอุ้มๆ
แบบเบาะเลย
เบบีเลย
อยู่เลย
แบบเบาะเลย
นะฮะ ยันไปถึงประมาณ3 ขวบอะไรแบบนี้ก็มีนะครับแล้วก็คือเขาจะมีแบบโซนต่างๆอยู่
อ๋อยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
ในรั้วนั้นนะฮะก็คือมี
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าที่เราไปดูแลนี่คือเป็นบ้านเด็กทานตะวันก็คือเป็นเด็กเล็กๆครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการก็คือว่าอยากจะได้ห้องที่เป็นห้อง
อืม
ครับ
ปฐมพยาบาลนะครับเด็กๆ
ใช่ครับพี่ตุ้ม
ค่ะ
เนี่ยป่วยเนี่ยได้แยกออกมาเพื่อจะได้ไม่ไปติดโรคกัน
ค่ะ ขอสนามเด็กเล่นข้างนอกนิดนึงด้วยนะคะ
ครับ อือฮึ
ถูกต้องครับ
เด็กๆจะได้ออกไปออกกำลังกายแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์บ้าง
ใช่ครับ
ใช่งั้นเราไปดูการตกแต่งกันเลยดีกว่าครับ
ครับ เรามาเริ่มที่ห้องแรกนะครับเป็นห้องพยาบาลนะครับก็โอ้
ค่ะ
ครับ
โหอย่างที่รู้เมื่อกี้นี้คุณครูเขาบอกมาว่าโอ้โหแต่ละอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าฝนตกแล้วไม่สามารถเปิดหน้าต่างได้เพราะว่าฝนจะสาดเข้ามาโดนน้องๆนะครับและ
ถูกต้องก็อย่างแรกเนี่ยนะครับเรื่องของอากาศเนี่ยพี่คิดว่าพอตอนฝนตกเนี่ยอาจจะเป็นต้องมีระบบ
ค่ะ
air condition นะครับที่มีระบบ
ครับ
อืม
ฟอกอากาศในตัว
อ๋อ
ครับ
นะครับตรงนี้เนี่ย
อันนั้นก็ดีนะคะ
ของ
คงจะต้อง
อะไรดีครับพี่ตุ้ม
รบกวนผู้ใหญ่ใจดีจากซัมซุงนะครับเป็นแอร์ติดผนังนะครับมี
ซัมซุงนี่ดีมาก
ค่ะ
เครื่องฟอกอากาศในตัวนะครับตรงนี้ก็
ครับผม
ค่ะ
จะทำให้เด็กๆเนี่ยจะได้มีอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับส่วนพื้นเดิมเนี่ยที่เป็นเซรามิกอยู่เนี่ยก็อาจจะเย็นเกินไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
การมันความที่มันไม่เรียบเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกป่วยง่าย
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะงั้นเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องเปลี่ยนที่พื้นหน่อยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เกรซแนะนำอะไรดีครับ
อ๋ออย่างนี้เลยค่ะพื้นใยแก้ว pallet floor นะ
ครับ
คะ
pallet floor นะครับ
จะเป็นลายคล้ายๆลายไม้เนี่ยแหละค่ะ
นี่ครับผม
โอ้โหนี่สัมผัสดูเป็นไม้เลยนะ
ก็ดูไป ใใช่ค่ะ
เอาละครับพี่ตุ้มครับโอ้โหจากที่เห็นนี่นะฮะของที่มันไม่ได้ใช้แล้วเกะกะอยู่นั่นคือตู้นะครับทั้งสองอันเลยทีนี้เนี่ยเราลองเอาออกไปก่อนนะเอาไปใช้ในส่วนอื่นดีกว่า
ค่ะ
พอหลังจากที่เอาออกแล้วเนี่ยเราก็จะได้ผนังเต็มผืนเลยนะครับติดผ้า
ครับผม
ค่ะ
ม่านกันแสงแดดไว้นะครับเวลามีแดดที่ส่องเข้ามามากเกินไปก็ปรับแสงได้โดยใช้ผ้า
ครับ ปิดนิดนึง
อืม
ม่านนะครับผนังเนี่ยก็ติด
ครับ
wall covering นะครับวันนี้เราก็ได้
ค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่ง
อ่า
จากที่ไหน
นะครับก็คือ
ค่ะ
ครับพี่ตุ้ม
Good Rich นะครับที่สำคัญที่สุดนะครับสติ๊กเกอร์ของที่นี่เนี่ยจะขอบอกว่ามันแปะไปแล้วมันแกะได้ด้วยนะ
ค่ะ
ครับผม
แต่ขณะเดียวกันเนี่ย อิคคิว เนี่ยไปเอาตู้ออกแล้ว
ครับ
ค่ะ
คุณครูเนี่ยก็ต้องมีที่เก็บของบ้างบางส่วน
เก็บ พวกยาที่จำเป็นนะครับพี่ตุ้ม
พวกอะไรเงี้ยซึ่งจริงก็ควรจะติดไว้สูงๆที่ออกแบบตู้เก็บยาเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆรถไฟ
ใช่ใช่ใช่ โอ้น่ารัก
ครับ
นะครับนะฮะแล้วก็เป็นขบวนเป็นโบกี้โบกี้เหนือเตียงของเขาอ่ะจะได้
ค่ะเออ ค่ะ เออ
ครับ
รู้ว่าอ๋อน้องคนนี้ป่วยนะเอายานี้อันนี้ป่วยขณะเดียวกันเนี่ยขบวนรถไฟเนี่ยถ้าเอาสีไปทาหรืออะไรก็อาจจะทำให้ดูแลรักษายาก
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
นะครับเราอาจจะใช้พลาสติกลามิเนตนะครับตรงนี้ก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งเหมือนกันนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ที่ไหนครับ
โอ้
ครับเป็น
พี่ตุ้ม
ค่ะ
กรีนแลมนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
บริจาคพลาสติกลามิเนตสวยๆมาให้เรานะครับสีเหลืองสีเขียวน่ารักตรงนี้เนี่ยน้องๆก็ได้ตู้เก็บยาสวยๆแล้วนะครับแต่การเปิดปิดเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะเกรซนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเราใช้เป็นอุปกรณ์บานพับข้อศอกนะครับจาก Home Decorative Products นะครับก็คือว่าพอเปิดนี้ปุ๊บพอ
ค่ะ
ก็จะขึ้นไป
ปล่อยขึ้นมามันก็จะดันขึ้นมา
ค่ะแล้วก็เป็นจังหวะด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับตัวนี้ก็สามารถเปิดปิดได้สะดวกนะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยพอปิดพับลงเนี่ยมันก็ไม่ฟาดปั้งมาเงี้ย
ค่ะ โอ้อันนี้
ครับ
นี่
อันตรายนะคะ
เท่ากับว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะได้ห้องที่สวยงามนะครับเป็นห้องปฐมพยาบาลที่เด็กๆเนี่ยน่าจะพร้อมใช้นะครับแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ก็น้องๆเนี่ยมาพักผ่อนเราก็หวังว่าจะได้หายป่วยเร็วนะครับกลับ
อืม
ใช่
ไปเป็นปกติไปเล่นกับเพื่อนๆได้เหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
ค่ะ
นะครับพูดถึงไปเล่นกับเพื่อนๆที่คิว
ไปวัดพื้นที่มาแล้วนี่
นะฮะเราไปกันที่นี่เลยครับที่สนามเด็กเล่นครับที่นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นมหรสพเดียวของน้องๆเราจะเริ่มออกแบบโดยการที่เรานะฮะจะมีรั้วครับ
ใช่ ออกแบบรั้วสวยๆ
กันสัตว์เข้ามานะครับแล้วก็กันเด็กๆออกไปด้วย
ด้านบนสุดเนี่ยเราอาจจะเติมดินลงไปนะครับเป็นกระบะดินนะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้ที่มันเป็นต้นไม้ล้มลุกนะครับ
ฮะ ครับผม
โอ้ค่ะ
พอเนี่ยเราก็จะได้รั้วเขียวๆสวยๆนะครับตลอดแนวแล้วเรา
ค่ะ
สวยงาม
ก็มีสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอีกรายหนึ่งนะครับ
ครับ
อืม
บริจาคไม้มาครับไม้ฝาเชอร่าใครๆก็
ครับ
โอ้
รู้จักกัน
ครับ
ดีจังเลยค่ะ
ดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็มาทำเป็นส่วนหนึ่งของผนังนะครับเป็นการตกแต่งให้ไม่มีแบบลักษณะของความซ้ำกันมากเกินไปก็ไม้
ครับ ใช่ครับ
อืม
ฝาเนี่ยมาคั่นเป็นจังหวะจังหวะบ้าง
ดีมากอันนี้นี่ปลวกก็ไม่กินด้วยไม้ฝาเชอร่านี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดนะพี่ตุ้มเอามาทำเป็นโครงสร้างด้วยก็คือว่าเอาโครงสร้างเหล็กมาไม้ฝาเชอร่าประกบนะครับ
ค่ะ
อืม
มันก็จะลักษณะแบบเอ๊ะผนังเป็นปูนละแล้วเราเอาลังเนี่ยมาซ้อนๆก็รับน้ำหนักลังได้ก็กลายเป็นว่าเป็นเกตทางเข้าที่น่ารักน่ารักนะครับเหมือนเอาเลโก้มาต่อเกรซครับมีไอเดียไหม
ครับ อืม
ค่ะ
ครับของที่เก่าๆเนี่ยเกรซทำอะไรครับโยนทิ้งเลยไหม
อุ้ยไม่สิคะพี่แหมเสียดาย
ครับ
เนาะ
ค่ะคืออย่างนี้ค่ะ
ยังพอใช้ได้อยู่ใช่ไหมฮะ
เราก็ส่งทีมเข้าไปสิคะไปช่วยกันที่จะทำให้แบบปรับปรุงของเล่นเหล่านี้นะคะ
ฮะ
อืม
ครับ
กลับมาใช้ได้ใหม่แล้วก็อย่างสกรูอะไรหลวมไปนิดนึงก็ไปช่วยกันไขนะคะ
ครับ ใช่ครับ
เขาเรียกขัดล้างทำความสะอาด
ทาสีใหม่
ใช่บางที่ที่
ทาสี
ใช่ค่ะ
มันแบบว่าหักแล้วเป็นแบบแหลมๆนี่เราก็ลบเหลี่ยมมาหน่อยแล้วก็
ใหม่
อ๋ออันนี้สำคัญเพราะว่าแบบเด็กๆ
ทาสีนะครับ
อันตราย
เล่นเนี่ยนะคะอาจจะขูดขีดเกิดอันตราย
ใช่
ใช่
ค่ะ
นะครับก็ปรับปรุงให้ดูสภาพที่สวยงามนะครับตอนนี้เราก็มีทีมผู้รับเหมาใจดีของเรานะครับจากปฐมเฟอร์นิเจอร์
ใช่ค่ะ
โอ้โห
นะครับเป็นผู้ทำให้นะครับ
ค่ะ
อันนี้งานสบายอยู่แล้วซ่อมนี่ถือว่าเรื่องเล็กมากนะครับซ่อมตึก
ครับ
ค่ะ
ซ่อมอะไรยังสบายมากนะ
ใช่
อันนี้
ครับ
ถูกต้องแล้วครับ
professional อยู่แล้วนะคะ
อีกหนึ่งปัญหาครับพี่ตุ้มครับคือทางที่นู่นเขาบอกมาว่าเฮ้ย เวลาฝนตกนี่ครับโอ้โหแอ่งน้ำนี่ขึ้นเต็มเลยเด็กๆเนี่ยบางทีมาใช้พื้นที่ของสนามเด็กเล่นไม่ได้เลยตอนนี้เนี่ยไม่ใช้ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วนะครับพี่ตุ้ม
สนามไม่ได้ ส่วนการออกแบบนะครับคุณผู้ชมครับเราออกแบบไว้เป็น3โซนใหญ่ๆนะครับ
ครับ
บริเวณโซนแรกเราเรียกว่าเป็น hardscape นะครับก็คือโซนที่เป็นวัสดุที่มันเป็นพื้นแข็งหน่อยส่วนที่2เนี่ยครับเราใช้เป็นลักษณะของ
อืม ค่ะ
softscape นะครับก็คือเป็นหญ้านะครับเด็กได้
ครับผม
อืม
แบบเล่นฟุตบอล
เราได้สัมผัสกับหญ้านะฮะ
เล่นกับสนามสัมผัสกับธรรมชาติส่วนที่3นะครับส่วนสุดท้ายก็เป็นลักษณะของ บ่อทรายนั่นเอง
อือฮึ
โอ้อันนี้ชอบเลยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยของเดิมเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่และ control ไม่ได้เพราะมันมีเรื่องความสกปรกนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ใช่ครับ
ความปนเปื้อนที่มันอยู่
ครับ
ค่ะ
กับทรายเพราะงั้นเนี่ยเราจะล้อมเป็นคอกนะครับแล้วก็มีไม้ทำให้สวยงามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คั่นไว้เด็กที่อยากจะเล่นทรายก็อาจจะเช็ดไม้เช็ดมือลงก่อนจะไปเล่นก็จะได้แบบว่า
อืมค่ะ
เล่นทรายเต็มที่เลยนะ
สะอาดหน่อยเล่นทรายเต็มที่
คือเด็กที่อยากจะเล่นทรายเนี่ยก็จะมีขอบเขตของเขาเต็มที่
ครับ
ใช่
ไปเลยนะคะ
ถูก
เอาละครับตอนนี้มาดูภาพ before and after ครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เรามาดูภาพรวมกันครับ
วันนี้นะคะสำหรับทริปแรกของเรานะคะก็
ครับ
นี่
เนี่ยเลย